วันนี้เสนอเมนูตำมะเขือยาวครับมะเขือนี่ก็เก็บจากสวนหลังบ้านนี่แล้วก็ไปซื้อมานะครับเพราะว่าสวนหลังบ้านนี่มันมีแค่สองหน่วยบ่พอตำนะครับก็เลยไปซื้อมาเหียสามหน่วยนะครับเริ่มมีตัวอีแล้วนะครับวันนี้มะเขือเขียมขนาดไปสองสามล้านนะได้มาตัวอีนะครับมันบ่มีอันบ่ได้ก่อไฟนะครับบ่มีเตาก็เลยจะต้องอันเอ็นกับกระทะนี่นะครับก็เอ็นเนาะอันมะเขือยาวพริกหอมแดงกระเทียมนะครับเมื่อเรียบร้อยเสร็จนะครับเราเดี๋ยวเราจะลอกเนาะลอกเอาเปลือกออกนี่ก็เลือกลอกออกเรียบร้อยแล้วเสร็จก็มาเลยครับมาตำเลยเนาะนี่ครับการตำนี่ก็บ่ได้ยากเลยนะครับก็ใส่แค่ผงชูรสเนาะผงชูรสเนี่ยอันเกลือให้สักเล็กสักน้อยนะครับแล้วก็
สวกๆๆให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ผักไผ่นะครับใส่หอมด่วนเนาะแล้วก็อันต้นหอมผักชีเหียก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวเอี้ยครับง่ายๆเลยบ่ได้ยากเลยนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับปามาฮอน้องใบนะครับน้องใบก็เล่นอยู่ในคอกนี่ล้อเนาะเปิ้นตึงเล่นตึงเต้นอยู่นี่นะครับเนาะปอกับแม่ก็ยากการอยู่ตั้งนอกวันนี้แม่บ้านเปิ้นเตรียมอันกับข้าวกับปลาให้น้องใบเป็นอันผัดสปาเกตตีนะครับใส่ผักใส่หยังเนาะเออเปิ้นตึงมักขนาดนะครับมักผักนะครับอย่างอื่นนี่บ่เท่าใดนะครับเนาะก็นั่งให้นั่งกินนี่นะครับปอกับแม่ก็กินตำมะเขือไปนะครับเหมาะขนาดครับบ่ได้กินเหมือนครับตำมะเขือเนาะมีไข่ต้มเหียนะครับกับอันอ่าข้าวเหนียวร้อนๆนี่ตึงเหมาะขนาดน้องใบก็กินครับสปาเกตตีนะเส้นสปาเกตตีของเปิ้นนะครับเนาะกินพร้อมครับเส้นก็กินอยู่นะครับแต่ก็บ่ได้กินหลายนะครับหลังจากนั้นน้องใบเริ่มรับแล้วนะครับผมก็ออกมาตั้งนอกเนาะมาทำงานตั้งนอกนี่นะครับบ้านนี้โอ้นั่งในบ่ได้เลยนะครับได้ยินเสียงเฮาน้อยนึงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ก็ตื่นแล้วนะครับก็เลยมานั่งทำงานตั้งนอกนี่พี่กะทิก็หายไปไหนฮู้นะครับแต่พี่กะทิจะมานั่งเนี่ยการตัวอยู่ตั้งนอกนี่เนาะอันนี้ก็ทำงานไปช่วงนี้ก็เป็นปิดเทอมนะครับเนาะก็ทำงานที่บ้านพ่องที่โรงเรียนพ่องไปสลับกันไปมานี่นะครับเนาะโรงเรียนก็บ่ได้ไกลนะครับถ้ามีงานมีหยังก็ขึ้นไปทำนะครับที่โรงเรียนนะครับนี่ก็ทำหน้าบ้านนี่เนาะช่วงนี้ก็เป็นการอ่านปรับหลักสูตรของอันตัวเก่าไปตัวนะครับเนาะหลังจากนั้นก็มาจนแม่บ้านเปิดเตรียมของหวานนะครับไปให้ละออนนอกก็เป็นสาคูข้าวโพดนะครับน้องใบก็ตื่นแล้วนะครับกับปาน้องใบมาพอแม่เปิดทำงานสักน้อยนึงนะครับแม่เปิ้นกำลังกวาดนั่นสาคูอยู่นะครับเนาะน้องใบเปิ้นก็ตื่นนะครับเปิ้นอี้นะครับบอกงอแงนะครับถ้าเปิ้นรับอิ่มนะครับแต่ถ้าบ่ได้รับบ่อิ่มนี่อื้อหือเอาเตอครับงอแงหมดวันแน่นอนนะครับนี่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับสี่สิบชุดนะครับก็ช่วยแม่บ้านเปิ้นอันใส่ก๊อกใส่หยังเนาะแม่บ้านมันก็ลาดกะทิอยู่บอกเลยครับเมนูนี้ก็น่ากินแล้วก็อร่อยตัวนะครับผมถึงชอบครับทุกเมนูเล่นที่แม่บ้านเนี่ยนะครับเนาะใส่ตู้เย็นเหียนะครับแล้วกินนะเหมาะเย็นจิ้วจิ้วจิ้วนะครับหรือใส่น้ำแข็งก็ได้เนาะเหมาะขนาดนะครับนี่น่ากินครับมาช่วยกันครับคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็จะไปส่งละออนแล้วนะครับประมาณส่งละออนนี่ประมาณสักบ่ายโมงปลายสองโมงนี่ก็ไปส่งแล้วเนาะละออนกินเบรกช่วงบ่ายนะครับหลังจากกินนั่นเข้ากินอย่างแรกปุ๊บนะละออนก็จะได้กินของหวานเลยนะครับเนาะวันก่อนนะครับที่แผ่นดินไหวนะผมกับป้านะครับน้องใบกับแม่นะเข้าไปในเมืองนะครับไปผมไปตรวจสุขภาพตัวนะครับพอดีเข้าไปในบ้านในเวียงเนาะอู้นั่นกำลังอันกำลังจะปาน้องใบล้างเท้าล้างหยังอยู่บ้านมันกำลังจัดเตรียมของอยู่หลังบ้านอยู่นะครับอย่างว่าวุ่งว่างวุ่งว่างวุ่งว่างนะครับก็เลยป้ากันนั่งอยู่กับเปิ้นแล้วก็หลอดเอ่อหลอดนะไปอยู่ในใต้โต๊ะนะครับหลังบ้านท่านโอ้ยิ่งงักยิ่งยักยิ่งยักเกิดมานี่บ่ได้เกยป้าอีสักเทื่อนะครับเนาะนี่ก็เป็นครั้งครั้งแรกนะครับที่ป้านะครับน้องใบนี่แต่เปิ้นถึงบ่ฮู้สึกฮู้สาหยังนะครับก็เล่นของเปิ้นไปนะครับโอ้โหวันนี้ไว้ตัวอี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ